นี่เราอยู่ที่ศรีราชากันนะ จะพามากินต้มเลือดหมูเจ้าดังจากหาดใหญ่กัน คือเราเห็นในรูปแล้วแบบน่ากินมาก ที่เนี่ยเขาจะเด่นๆเลยคือเกาเหลาต้มเลือดหมู
นี่ฮะที่นี่เขาจะขายเป็นหม้อไฟเลยนะทุกคนชื่อร้าน Fuchai Sriracha เลือดหมูนะฮะอันนี้เป็นเจ้าดังจากหาดใหญ่เนาะเธอเนาะดีใจมากมาเปิดใกล้บ้านเราเลยเธอ
คือเห็นรูปในเฟซแล้วแบบน่ากินมากยั่วไม่ไหวต้องรีบมาเลย
นี่ฮะในร้านเขาก็จะเป็นสไตล์แบบจีนๆนิดนึงนะทุกคนสีขาวตัดแดงแบบนี้นะฮะร้านน่ารักมากเนาะเธอเนาะร้านเขาก็จะมีหมดเลยนะเป็นแบบต้มเลือดหมูเป็นหม้อไฟแบบนี้ที่ผมบอกนะครับอุ้ยอันนี้เนี่ยน่ากินเนี่ยเป็นเกาเหลาหางหมูทุกคนหากินยากมากเล้งเล้งอะไรมีหมดเลย
อีกอย่างที่ทีเด็ดของร้านเขาก็คือแกงคั่วกระดูกหมูทุกคน พี่เขาบอกว่าเด็ดมากพริกแกงเป็นสูตรของร้านเขาด้วย
ใช่เป็นสูตรของทางใต้ไงเธอนี่ฮะอันนี้จะเป็นตัวที่น้องแจมบอกนะครับเป็นแกงคั่วกระดูกหมูครับทุกคนเป็นสูตรของทางใต้นะครับสูตรจากหาดใหญ่นะฮะนี่ฮะโอ้โหนี่จะเป็นเล้งหม้อไฟนะครับกระดูกมาชิ้นใหญ่ๆแบบนี้โอ้ยน้ำกระเด็น <laughs> ดูน้ำครับฮะโอ้โหพริกสั่งมาตอนหิวเป็นอย่างนี้ตลอดเลย <laughs>
สั่งมาแบบคนกำลังแบบโหยหิวสุด
อันนี้น่าจะกินได้2คนก็จุกๆแล้วเนาะเธอเนาะ
ๆใช่อลังการมาก
แต่แบบเป็นชามเขาก็มีนะแต่เรากิน2คนไงก็สั่งเป็นหม้อไฟเลย
สั่งเป็นหม้อไฟเลยแบบเอาแบบอลังการนี่พี่เขาจุดไฟให้ด้วย
อย่างเกาเหลาหม้อไฟเนี่ยที่เราสั่งมาก็คือ180 บาทถ้าเป็นชามก็มีนะชามละ70แบบนี้ฮะนี่ครับไส้อ่อนมา
ต้องกินกับข้าวสวย
เนาะ แบบนี้ฮะ
อือหือ ฟินมาก
จุกๆเอาจริงชามหนึ่งอ่ะถ้าแบบคนกินไม่เก่งอ่ะ3คนก็กินได้หม้อหนึ่งอ่ะเนาะคือเยอะนะดิดูน้องแจ่มกินไปตั้งเยอะเนี่ย
เฮ้ย หม้อเยอะมากเธอดู
ดูดิยังไม่ยุบเลยอ่ะอุ้ยไส้กระเพาะกระเพาะเธอกระเพาะ
กระเพาะ
นี่ฮะ
อันนี้คือเป็นกระเพาะที่พิเศษมาก
ทำไม
กระเพาะว่ารักเธอ
君の虜になってしまう。
นี่อันนี้เป็นซุปหางหมูทุกคนลองกินเลยครั้งแรก ปกติจะเคยกินแต่อะไรนะเขาเรียกว่าหางหมูย่าง
ใช่มันจะมีทั้งเอ็นทั้งเนื้อเนาะมีเนื้อมีหนังมีเอ็นมีอะไรครบเลย กรุบกรุบไหม
เนื้อกรุบมากคอลลาเจนเน้นๆใช่
กินกับน้ำพริกน้ำมันกรุบกรุบด้วยนะ แล้วพอชอบแล้วงานเข้าแล้วนะเธอทีเนี้ยต้องวิ่งมาศรีราชาอีกที่พัทยาคือหากินไม่ได้
ไม่ไกลเกินใจ
เออไป พี่ขอแล้วทำเนี้ยพอแล้วเธอ
จะหมดถ้วยแล้ว
ซุปหางหมูนะฮะมาแบบนี้นะฮะ75 บาทถ้วยหนึ่ง ก็คือราคาดีนะ
ใช่
หากินยากกรอบนะฮะอู้สูตรจากหาดใหญ่ แกงคั่วกระดูกหมูอ่อนนะครับเป็นสูตรของหาดใหญ่นะครับ
ใช
พี่แกงเขาทำเองเลยนะ
่ แล้วพริกแกงก็คือมาแบบข้นๆเลยกระดูกหมูก็น่ากินมากเธอนี่
อันนี้เป็นแกงที่เวลาเราไปกินแกงใต้ร้านแกงใต้นี่คือสั่งตลอดแกงใต้คือบอกยี่ห้อเลย
สั่งตลอด
<laughs> เผ็ดแน่นอนดูพริกมาขนาดนี้ไปครับ ใครอยากตามมานะครับร้านนี้จะชื่อ Fuchai Sriracha เลือดหมูนะครับอยู่ที่ศรีราชานครนะครับอยู่ปากซอยศรีราชานครซอย1นะครับมีที่จอดรถหน้าร้านแบบนี้ด้วยนะฮะทุกคนนะ